สวัสดีปีใหม่ครับ เช้าวันที่ สี่ มกรานะครับ มาอัปเดตตัวพรมญี่ปุ่นกัน ผมเอาพวกต้นที่โตๆแล้วนะครับ มาใส่ไว้ในสวนแล้วนะครับ นี่นะครับ ไว้ริมทางเดินนะครับ อันนี้อาจจะรกหน่อยไม่ได้กวาดนะครับ ไว้ริมทางเดิน ซึ่งเจ้าพรมญี่ปุ่นดูสดชื่นดีนะครับ สดชื่นมากๆ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ เอากระถางเดิมมาวางไว้เลย ก็เรื่องแสงนะครับเหมือนเดิม คือ คือชอบแสงระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ชอบมาก อันนี้คืออยู่ใต้ของใต้ใบไม้อื่นๆเลยนะครับ ฟื้นดีมากนะครับ แล้วก็ดูระดับสวยงามอ่ะ สุขภาพดีนะครับ ยกเว้นต้นนี้เพิ่งเอามาวาง อาจจะเหี่ยวๆหน่อย พวกนี้ที่เพิ่งบูรณะเลยนะครับ ใส่พวกปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไป แล้วก็กาบมะพร้าวก็เนี่ยดูแบบสดชื่นมากครับ มาอัปเดตแหล่งเสื่อมโทรมกันนิดนึง แมวทำกระจายทุกวัน อันนี้ผม อันนี้แหล่งเสื่อมโทรมนะครับ ลดลงไปเยอะแล้ว เพราะว่าผมมาบูรณะ บูรณะไป สองสามล็อตแล้วนะครับ ทยอยบูรณะไป ก็อันนี้ถ้าเป็นแหล่งศิวิไลหน่อย อันนี้เหลือแหล่งเสื่อมโทรมนิดหน่อยละ เดี๋ยวผมเอาตะแกรงไปทำอย่างอื่นละ เพราะแสงตรงนั้นค่อนข้างแรงนะครับ พรมญี่ปุ่นทนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตพิงค์ ช็อกโกแลตพิงค์นะครับ ที่ผมว่าเลี้ยงยากเหมือนกัน <laughs> ก็เปลี่ยนดินมาก็โอเค แล้วก็มีพวกเนี่ยสตาร์ดอกสีสวยมาก ยังไม่ ไม่มีบาน อ๋อ มีเกือบบานแต่ยังไม่บาน แล้วก็อันนี้เป็นปิกัสโซ่นะครับ ที่ขึ้นลา ขึ้นลาเลยนะครับ อันนี้ฟื้นละ นี่ปิกัสโซ่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ฟื้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแก๊งที่เพิ่งบูรณะใหม่ ก็จะมีพวก <coughs> เนี่ยครับที่มันโทรมๆใบมันก็จะเหี่ยวไป มันก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมา ส่วนต้นที่มันแบบสุขภาพดีอยู่แล้วก็จะ ก็จะโตต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ อาการ ดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ก็ไหลล่างๆนี่ก็ค่อนข้างโทรมอยู่ ก็เดี๋ยวว่ากันไป ต้นนี้ก็ สุขภาพดี ไม่มีปัญหาละ ครับ ไหลพวกนี้ก็ ไหลไปเรื่อยนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำต่อสักที ตุ่มดอกออกแล้วแหละ อันนี้เป็นสตาร์นะครับ สีเหลืองแต้มชมพู ไว้ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับ หรือว่าเดี๋ยวมีดอกแล้วผมอัปเดตให้ดูอีกที ก็ หลักๆเดี๋ยวผมเอาพวกกระถางใหญ่ๆพวกนี้นะครับ ไปไว้ในสวนผม นี่ครับ เป็นป่าแล้ว ก็อากาศจะเย็นดีมากนะครับ นี่ครับ ก็ พรมญี่ปุ่น แซมแซมมันก็จะ เดี๋ยวพาลงไปเดินดู ไซอินเดียมอนเซล่านะครับ เนี่ยครับ ก็พรมญี่ปุ่นจะใช้แบบ ริมทางเดินแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ ให้มีใบไม้หรือต้นไม้ใหญ่ๆบังเยอะๆเลยนะครับ มันจะ ไหลดีนะครับ ไหลดี เนี่ยไหลลงมา ติดพื้นเองละนะครับ พวกนี้ผมเพิ่งมาปักนะครับ เป็นว่าน เออ จำไม่ได้แล้วชื่อว่านอะไร แต่เป็นว่านด่าง มีเต็มบ้านเลยนะครับ ผมก็หยิบมาปัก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 ไว้ เดี๋ยวมันก็งอก เนี่ยไว้ริมทางเดินนะครับ มันก็จะตัดกับสีทางเดิน ทำให้ ดูทางเดินดูโดดเด่นขึ้น แล้วก็ ทำให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ไม่ ไม่คมเกินเกินไปครับ กับเหลี่ยมของ ของทางเดินครับ ตรงนี้ก็จะ สวยงาม ประมาณนี้ ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันใหม่นะครับ ตอนนี้เริ่มเอาพรมญี่ปุ่นไป ประกอบกับสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ